Sany sy ห้าร้อย H มากับเครื่อง Isuzu หก ดับเบิลยู จี หนึ่ง ใหญ่ๆแรงๆครับ โหนี่ฮะ แข็งๆเลย Sany sy ห้าร้อย H ครับ คลิปนี้ครับอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พามาชมของใหญ่ๆกันครับ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไซส์ห้าสิบตัน ขุดหิน หินผุครับผม โหนี่ฮะ นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้าน งานเหมืองครับ Sany sy ห้าร้อย H มากับเครื่อง Isuzu หก ดับเบิลยู จี หนึ่ง นะเป็นเครื่องขนาดสิบห้าลิตรของ Isuzu ที่มีขายนะตอนเนี้ย ถามว่าเครื่องตัวนี้บางคนไม่รู้นะครับว่าเครื่องตัวนี้เขาใช้วางรถอะไรบ้าง Isuzu กิก้าครับ หัวลากกิก้าญี่ปุ่นประมาณนั้น บ้านเราก็มีวางในรถทัวร์บางคัน โหนี่ฮะ เห็นไหมปุ้งกีปุ้งกีใหญ่มากโคตรใหญ่ครับ นี่คือปุ้งกีขนาด สองจุดสอง คิวครับ โอ้โหน่าจะประมาณสองตันนิดๆใช่ไหม รู้สึกว่าคิวละตันประมาณนี้ หืม ตักหนึ่งนี่โคตรใหญ่ครับใหญ่มากตักหนึ่งเขา กำลังสูงสุดครับต่อกันเครื่องยนต์ สี่ร้อยสองแรงม้าครับ ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ อ้าวลำนี้ สามแปด อ่านี่ครับ สามแปดมารับหินครับ อ๋อนี่คือกะว่าตักทีเดียวทั้งแม่ลูกโดยไม่ต้องขยับ พอดีเลยแมคโครก็ยืนตรงกลางพอดีครับ วิกเตอร์ เอฟ เอ็ม สอง พี ครับลำนี้ พลังสามแปดศูนย์ กระบะสามมิตรแม่ลูกครับนี่คือสเปคยอดนิยมทรงภาคใต้ประมาณเนี้ยกระบะสามมิตรกระบะพนัสนี่แหละทรงเนี้ยประมาณนี้เลยทรงตลอทรงเดิมๆนี่มาดูเจ้ายักษ์ใหญ่เขาเล่นกันเล่นเล่นเล่นหินกันสักหน่อยครับ ผมบอกเลยว่าพละกำลังในการขุดนี่ โอ้โหสุดยอดอะ ใหญ่ๆแรงๆครับ โอ้โหนี่ฮะ แข็งๆเลย ดูพี่แกขุด เบาวิว ตัวนี้ใบแท็กก็ประมาณหกสิบเซนครับ เขาบอกว่า รถใหญ่ตัวขนาดใบแท็กก็ต้องประมาณนี้ บางทีเจอตัวหินเนี่ยเหมือนว่าทำให้แบบพวกใบแท็กมันหักประมาณนั้นนะครับเวลา เวลาลุยหินกันจริงๆ บอกเลยว่ารถลำหนึ่งกระบะลูกหนึ่งนี่เต็มไวมากครับ อ่า ถือว่าจะ แม่เต็มละโอ้โหดูครับ โอ้โหโคตรแรง กำลังในการขุดนี่โคตรแรงครับ สุดยอดเลย มาที่ตัวลูกกระตอครับ บอกเลยว่าตัว ตัวแม่นี่เต็มโคตรไวครับไวมาก ปุ้งกี่มันใหญ่ด้วยนะ โอ้โห แค่ปุ้งกี่หนึ่งก็เยอะแล้วอะ โอ้โห โคตรสุด ไม่ค่อยเจอจริงครับกับแบ็คโฮไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่ถึงใจ โอ้โหนี่ครับ ปกติเราเคยเจอ งานไซส์ประมาณเนี้ยที่ใช้แบบพวกสองร้อยขุดไหม หนักไหม
หนัก
ได้ขนาดนี้ไหมไม่ได้นอน
ไม่สองร้อยจะกว่าจะได้แต่ละบางทีนี่
เป๊ะ
หลายรอบ คือเนี่ยงัดหลายรอบ
อ่าไอ้เด็กรถเดียวเลยนะ
ใช่
ขุดเหมือนดินปกติอ่ะ เหมือนสองร้อยขุดดินปกติเลย
ตัวนี้รอบเดียว
เออ โคตรสุดเลยว่ะจริงๆหิน เรียกว่าแถวนี้เรียกว่าอะไรนะหินเขียวหินผุ
หินปู
หินผุอ๋อ
บางที่เขาเรียกลูกรัง
ลูกลัง เหรอ <laughs> ลูกลังเขาสภาพนี้เหรอ
ใช่
เพราะว่าหน้านี้ลูกลังน่าใช่อยู่มั้งเนี่ย
ใช่
เออ
แต่แต่ทางภาคกลางมันก็เรียกอะไร ทางภาคกลางน่าจะไม่ไม่ใช่ดาน
ลูกลังใช่อยู่ตรงนู้น
ใช่นะเป็นยอดนั้นลูกรัง
อ่า โอ้ อ๋อมันนิ่มแค่ช่วงบนนี่หว่าข้างล่างเหมือนจะแข็งขึ้นล่าง
ด้านบน
แล้วเสียงเครื่องนี่ไปแน่นนี่ไปไปนิ่มมันนะเสียงเครื่องเนี่ยเครื่องนิ่มๆเลย เครื่องไม่มีโหลดไม่มีโหลดเลย <laughs> แน่นอนว่ะของจริงว่ะ ลองฟังเสียงกันดูครับในคลิป แล้วลองใส่หูฟังฟังดู เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังตอนหลังเครื่องยนต์กันนะ เวลามันทำงานเนี่ยมันตอนมันตักเนี่ยเสียงเครื่องมันโหลดประมาณไหนแต่บอกเลยว่าน้อยมาก รถหนักครับรถหนัก มาดูรถหนักขึ้นกันสักหน่อยครับ โอ้โหวิกเตอร์สามแปดครับผม เดี๋ยวจะวนออกทางนี้เลย โอ้สุดยอดโคตรแรง เอาฟังเสียงเครื่องกันครับตอนทำงาน ตัวใหญ่จัด และใบแหกแคบแคบ เดินท่อตรงนี่เสียงคงลั่นน่าดู สภาพนี้